อันนี้ก็เรนโบว์นะครับผม แต่อันนี้จะขยับนะครับ มาแบบ <laughs> ไอ้นี่เลยนะครับผม ขยับปุ๊บ อ่า เห็นไหม อ่า ไฟเป็นสีรุ้งนะครับ ไฟค่อยๆเก็บกลับครับครับ ไฟแรงมากเลยนะ อันนี้มันจะค่อยๆลดนะครับ ค่อยๆลดหลอดนะครับผม เออ เจ๋งดี อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ดราก้อนบอลนะครับ อื้อหือ <laughs> ใช้ได้เลยนะครับ ใครเป็นแฟนดราก้อนบอลนี่คงโอเคน่าดู อ่าลดหลอดเหมือนกันครับ ลดหลอดแบบเร็วนะครับผม
Check it out, Corporal. We'll cover you. Roger, roger.
<laughs> ดอยนะครับ อ่า ตัวนี้ขยับแล้วมีเปลี่ยนสีนะครับ อ่า เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์บัตเตอร์ จากปกติที่เป็นคลิปสีขาวนี่เป็นคลิปเป็นสีแดงนะครับ แต่กล้องเหมือนมันจะจับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ขออภัยด้วย ไฟแรงมากเลย เสียงอะไร อย่างเสียงปืนเลย <laughs> มาเป็นเสียงปืนนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ถ้าใครทราบบอกผมด้วยนะ <laughs> มันเยอะมากจริงครับ อันนี้เสียง blaster นะครับ เป็นเสียง blaster อ่านะครับผม กลับมา soundfont แรกครับ อ่าเห็นไหม blaster ก็ไม่เหมือนกันเลย อันนึงไฟพุ่งออกไป บางอันก็ไฟวิ่งตามจุดสุ่มนะครับ อันนี้บางอันก็เป็นขยายออก
You don't know the power.
อันนี้ผม fix ไว้นะครับ Darth Vader soundfont ตัวนี้จะมีเสียงลมหายใจของ Darth Vader ด้วยนะครับ อืม ตัวนี้น่าจะน่าจะแก้ออกไม่ได้นะครับ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้เลย อ่า เหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์ blaster เป็นไฟพุ่งออกด้านออกด้านข้างนะครับ
I'm a Jedi, like my father before me.
Luke Skywalker อ่า ตัวนี้ก็เป็นสุ่มไฟนะครับผม แต่สุ่มไฟเป็นแบบลายนะจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่ได้สุ่มแบบเป็นแถบไปเฉยนะครับ เป็นลายขีดๆนะ เสียง blaster นะครับ อ่า เดี๋ยวคราวนี้มาดูดีกว่าว่า เล่นบนแอปเล่นยังไงนะครับผม ตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ขออภัยด้วยนะ ผมออกก่อน ตัวแอปนะครับผม มันจะเป็นเจ้าตัวนี้ Lightsaber นะครับผม กดเข้ามาปุ๊บ อันนี้มันผมเปิดบลูทูธอยู่นะ นี่มันก็จะมีขึ้นรายชื่อบอกว่า saber ตัวไหนดาบตัวไหนสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับผม ตัวนี้จริงๆแล้วแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นแอปของค่าย ที เอช คิว Saber นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ ของ ที เอช คิว Saber นะครับ ตอนนี้ผมยังกดยังเชื่อมกับมันอยู่ ผมลองกด unbind ดูนะครับ อ่ากด ตอนนี้ไม่ได้ไว้ unbind นะครับ กดสแกนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่มันจะขึ้นมาว่าให้ bind ใช่ไหมครับผม กดเชื่อมต่อ ต้องเปิดบลูทูธด้วยนะ อย่าลืมนะ
Connected.
อ่า เห็นไหมครับ จะมีเสียง connected อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ อ่า คราวนี้มาดูดีกว่าว่า มันยังไงนะครับผม ผมจะสอนคร่าวๆนะ อันนี้เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะแบบ รายละเอียดเยอะมากนะครับผม ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ เยอะอาจจะยาวไปนะครับผม อ่า ให้กดไปที่ control ครับ อ่า มันก็จะมีปุ่มใช่ไหมครับ ก็จะมี on off lock lock on drag แล้วก็ blaster clash อะไรอย่างนี้นะครับ force หรือว่า smooth color นะครับ step color แล้วก็ บี จี บี จี บี จี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับผมจะอ่านผมลองอันนี้ผมมือผมไม่ได้จับนะ ดูนะผมกด on ไฟพุ่งทันทีเห็นไหมครับ กด off ปิด หรือกดเสร็จปุ๊บ ไฟมันอาจจะกด lock up อ๋อขออภัยครับ อันนี้กด lock up นะครับผม พอดีไฟมันกินไปนี่มันสว่างมาก มันกินไฟไปเยอะนะครับ อ่ากด back ผมอ่านให้ดูครับ เห็นไหมครับ กด back นะครับผม กดออก อืม ประมาณนี้นะครับ กด buster Clash ตอนเวลาฟันสู้กัน ถ้า Force ล่ะ อ่า Force ก็จะมีไฟพุ่งนะครับ ไฟออกด้านข้าง นะครับผม กด Smooth Color มันก็จะสุ่มสีเป็น Infinite Shade มา อยากได้สีไหนก็ค่อยกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ากดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเลือกเลือกล็อกสีอันนี้ผมเอาสีขาวนะ ถ้าเป็น Step Color ล่ะ อ่า มันก็จะไล่ตามสีครับ เป็นเปลี่ยนแบบเร็วนะครับผม อ่า ผมผมผมกดปุ๊บเสร็จอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คราวนี้ เราจะเปลี่ยนเลือก soundfont กดเลือกได้เลยครับ ตามใจชอบ มันก็จะทำงานดีนะครับผม แต่จริงผมว่านะ ควรปิดมันก่อนแล้วค่อยเลือกเปลี่ยน soundfont นะ บางทีมันแบบมันทำงานเร็วไปนะผมว่าบางทีแบบเดี๋ยวมันจะสะดุดมันจะไม่ทันนะครับผม อ่า สมมติเนี่ยเลือกได้เลยเนี่ย
I am a Jedi, like my father before me.
I'll show you the Darksaber. It belongs to you. I'll show
I am a Jedi.
you don't.
อ่า เดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน อ่า เดี๋ยวผมลองตั้งค่าก่อน อันนี้เป็น soundfont ตัวแรกนะครับ สามารถลดเสียงได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ เบาลงเรื่อยๆ เห็นไหม อ่า มือไม่ต้องไปกดนะครับผม Light Effect อันนี้เป็น Stable นะครับผมลองอันแรกซิเบอร์หนึ่ง
Fire.
เป็น Fire นะครับผม
Steady. Pulse.
Pulse นะครับ
Rainbow.
Rainbow
Candy.
Candy
Unstable.
Unstable นะครับ
Red.
Crack นะครับผม อันนี้ไม่มีบอกน่าจะเป็น Cross นะครับ คือ soundfont บางอันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนมา มันใส่มาเยอะมากครับ บางอันก็โอเคแหละ มันรู้จักกันนะเป็น Luke Skywalker เรย์ ไคโลเรน Darth Vader อะไรอย่างเงี้ยก็พอจะรู้ครับ แต่บางอันคือไม่รู้จริงๆครับ เขาใส่มาแล้วเราก็ไม่แน่ใจเขาเอามาจากเรื่องอะไรบ้างนะครับผม อ่า อีกแบบหนึ่งนะครับ Light Effect นะครับ ไฟเอฟเฟกไฟทั้งหมดสิบแปดแบบนะครับผม โอ้ยนี่ก็แสบตาเกินนี่ยังกับไฟจราจร อ่าอันนี้ก็เป็น rainbow แบบนิ่งๆนะครับ นี่ก็เป็น rainbow วันแต่ไฟจะขยับไปเรื่อยนะครับ นี่ไฟพุ่งไปพุ่งมานะครับผม อ่าเผื่อเห็นไม่ชัดเผื่อเห็นไม่ชัด วิ่งไปวิ่งมา อืม นะครับ อันสุดท้ายล่ะ อ๋ออันสุดท้ายเป็น ghost นะครับ ต้องขยับ ถึงจะเห็นนะครับ ถ้าไม่ขยับไฟมันจะไม่ทำงานนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อ่า ปรับเอาไว้ก่อน อืม นะครับผม ส่วน Ignition